สิ่งที่เด็กๆได้ไปในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มที่หนึ่ง เล่มที่สอง และเล่มที่สามค่ะ คิว อาร์ Code จะอยู่หน้าหนังสือเหมือนเดิมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับชมวิดีโอได้เลยค่ะ หนังสือเล่มที่หนึ่งนะคะ จะมีเฉลยซ่อนไว้อยู่ข้างหลังนะคะ เล่มที่สองและเล่มที่สามก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับชมวิดีโอได้เลยนะคะ ในหนังสือก็จะเหมือนในวิดีโอเลยนะคะ ผู้ปกครองก็สามารถอ่านให้เด็กๆฟังได้เลยค่ะ กิจกรรมตามหาผักวิเศษห้าสีเป็นกิจกรรมที่ประกอบกับคลิปที่หนึ่งนะคะ คุณครูจะมีรูปผักให้นะคะ ให้เด็กๆไปตามหาสีให้กับผักวิเศษนะคะ ตามหาสีได้ทั้งในบ้านและรอบๆบ้านของเด็กๆเลยนะคะ กิจกรรมหมุนฝาขวดจับคู่เป็นกิจกรรมประกอบคลิปที่สองค่ะ อนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองจะได้จับคู่กับสีนะคะ และอนุบาลสามจะได้จับคู่กับเงาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ช่วยผลไม้ตามหาเงาแล้วก็สีของเขานะคะ เมื่อเด็กๆเจอคู่ของเขาแล้วให้เด็กๆหมุนฝาขวดปิดไว้เลยนะคะ กิจกรรมเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ เป็นกิจกรรมที่ประกอบคลิปที่สามค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำภาพออกมาเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังค่ะ ถ้าเด็กๆคิดว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน ให้เด็กๆนำภาพนั้นมาเรียงไว้ข้างหน้าสุดนะคะ และกิจกรรมตามหาฉันบนแผ่นบับเบิ้ลเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำสั่งค่ะ โดยผู้ปกครองนะคะเป็นผู้นำกิจกรรม คุณครูได้สาธิตวิธีการเล่นในคลิปที่สี่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และอย่าลืมสังเกตพฤติกรรมและบันทึกลงในแบบสังเกตพฤติกรรมเด็กให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูได้รวบรวม คิว อาร์ Code ลงในสารสัมพันธ์ผู้ปกครองแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูอีกนะคะ